ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับป.4 ถึงป.6 เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 3 ด้วยความยินดียิ่ง ดิฉันนางสาวมาริสา ฤทธิรณ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านยะวึกผจงราษฎร์วิทยาคาร ผู้รับการประเมินห้องเรียนคุณภาพประจำปีการศึกษา 2566 ด้านคุณภาพของผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 สามารถอ่านออกเขียนได้ครบทุกคน
ได้ในประเทศไทย ส่วนใหญ่ส่งไป
ในการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ อย่างแรกเลยนักเรียนต้องท่องสูตรคูณ และก็ต้องท่องสูตรต่างๆ ในระดับชั้นป.4 ป.5 และป.6 เมื่อนักเรียนขาดสมาธิ
ปรบมือ 2 คูณ3 ครั้ง
คุณครูก็จะให้นักเรียนปรบมือสูตรคูณ
2 3 เป็น
หรือเป็นการจัดกิจกรรมเรียนปนเล่น ให้นักเรียนเล่นเกมการศึกษาคณิตศาสตร์ หรือจะเป็นการพับกระดาษออริกามิ และการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม
มุมแหลม มุม ป้าน
และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมในทุกๆกิจกรรม
มากกว่า
นอกจากนี้ยังมีเทคนิคการสอนเพื่อช่วยให้กระบวนการเรียนการสอน หรือขั้นตอน วิธีการ หรือการกระทำนั้นๆ มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
1รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดไม่มีแกนสมมาตร ดับ
สี่เหลี่ยมด้านขนานครับ
ถูกต้องครับ
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ